สวัสดีท่านผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนแก่งคอยทุกๆท่านนะคะ ดิฉัน นางสาวนิรมนฤกษ์ดี รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลและงบประมาณโรงเรียนแก่งคอย ค่ะในสถานการณ์ โควิด -19 นะคะ โรงเรียนได้ดำเนินการ จ่ายเงินให้ผู้ปกครองตามโครงการลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง ด้วยการเยียวยาเงินจำนวน 2,000 บาท ในสถานการณ์การติดเชื้อไวรัสโคโรนา ซึ่ง โรงเรียนได้ดำเนินการจ่ายผ่านบัญชีธนาคาร ของผู้ปกครองร้อยละ 98.3 นะคะจ่ายเป็นเงินสดร้อยละ 1.7 นะคะเราสามารถจ่ายเงินให้กับ ผู้ปกครอง ได้เต็มจำนวนคือร้อยละ 100 นะคะ ค่ะในส่วนของรัฐบาลนะคะตามนโยบายเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพการสนับสนุนค่าใช้จ่ายการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานงบเงินอุดหนุน 5 รายการ ค่ะรายการที่ 1 ค่าจัดการเรียนการสอน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 1,750 บาทต่อ 1 ภาคเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 1,900 บาทต่อ 1 ภาคเรียนนะคะ รายการที่ 2 ค่าหนังสือเรียน นักเรียนชั้นม.1 รัฐสนับสนุน 808 บาทนักเรียนชั้นม.2 921 บาท นักเรียนชั้นม.3 996 บาท นักเรียนชั้นม.4 1,384 บาท นักเรียนชั้นม.5 1,326 บาท นักเรียนชั้นม.6 1,164 บาท ซึ่งเราได้คัดเลือกหนังสือแบบเรียนโดยให้คุณครูประจำวิชาและครูกลุ่มสาระนะคะในการคัดเลือกหนังสือเรียนและได้ประชุมคณะกรรมการภาคี4ฝ่ายนะคะซึ่งมีผู้แทนครูผู้แทนผู้ปกครองผู้แทนชุมชนและผู้แทนนักเรียนนะคะในการเห็นชอบการ จัดหนังสือแบบเรียนให้กับนักเรียนนะคะ รายการที่ 3 ตามนโยบายเรียนฟรี 15 ปีค่าอุปกรณ์การเรียน รัฐบาลสนับสนุนค่าอุปกรณ์การเรียนสำหรับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 210 บาท นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 230 บาท ซึ่งการสนับสนุนค่าอุปกรณ์การเรียนนี้ สำหรับชั้นม.2 ม.3 ม.5 ม.6 เราให้นักเรียนได้เลือก รายการอุปกรณ์การเรียนนะคะจากลิสต์รายการตามความต้องการของนักเรียนนะคะสำหรับชั้นม.1 และม.4 ครูที่ปรึกษาและคณะครูนะคะได้พิจารณาความสำคัญความจำเป็นของนักเรียนแล้วก็ จัดให้นักเรียนชั้นม.1 ม.4 ได้รับอุปกรณ์เช่นเดียวกันค่ะ รายการที่ 4 นะคะ ค่าเครื่องแบบนักเรียน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจะได้เงินช่วยเหลือค่าเครื่องแบบนักเรียน 450 บาท สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้ 500 บาทนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราได้จ่ายให้กับนักเรียนชั้นม.1 ม.4 ที่เข้าใหม่ไปแล้วเมื่อวันมอบตัวนะคะ จ่ายเป็นเงินสดนะคะ ส่วนนักเรียนชั้นม.2 ม.3 ม.5 ม.6 นะคะ เราจะดำเนินการจ่ายให้กับผู้ปกครองโดยโอนผ่านบัญชีธนาคารภายในเดือนกันยายนนี้นะคะ ซึ่ง เราจะจ่ายให้เหมือนกับการที่จ่ายเงิน 2,000 นะคะ โดยผ่านบัญชีธนาคารค่ะ รายการที่ 5 ค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน รัฐสนับสนุน สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 440 บาท นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 475 บาท ซึ่งจะเป็นค่า กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน อาจจะเป็นค่ากิจกรรมลูกเสือ ค่า สนับสนุนการไปทัศนศึกษาของนักเรียน หรือสนับสนุนICT นะคะในส่วนของอินเทอร์เน็ต บริการนักเรียนนะคะในส่วนนี้นะคะค่ะลำดับต่อไปนะคะโรงเรียนขอชี้แจงเรื่องการเก็บเงินระดมทรัพยากรในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 นะคะ หัวข้อที่ 1 การเก็บเงินระดมทรัพยากรของนักเรียนระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 2 3 5 และ 6 นะคะ เป็นค่าคู่มือนักเรียน 60 บาท ค่าจ้างครูชาวต่างชาติ 500 บาท ค่าสอนคอมพิวเตอร์ 500 บาท ค่าประกันอุบัติเหตุนักเรียน 240 บาท ค่าจ้างบุคลากรที่ปฏิบัติงานในสถานศึกษา 500 บาท ในการนี้นะคะ โรงเรียนได้ยกเว้นค่าวารสาร 150 บาท ค่าไฟฟ้า 100 บาท รวมเก็บเงินระดมทรัพยากรในภาคเรียนนี้นะคะ 1,500 บาท ซึ่งทั้งนี้ขึ้นอยู่กับ ความพร้อมของท่านผู้ปกครองนะคะว่ามีความพร้อมทางด้านการเงินเพียงไหนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็สามารถมาจ่ายที่ โรงเรียนได้นะคะ ค่ะในส่วนที่2นะคะการคืนเงินระดมทรัพยากรนะคะสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1และชั้นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4นะคะห้องเรียนพิเศษที่เราเก็บไปจำนวนเงิน 4,000 บาทนะคะต่อปีการศึกษา โรงเรียน แก่งคอยจะคืนให้นะคะกรณีที่เราไม่ได้จัดกิจกรรมให้กับนักเรียนนะคะส่วนเงินค่าวารสาร 150 บาทและค่าไฟฟ้า 100 บาทโรงเรียนจะคืนให้ตอนเปิดเรียนได้ตามปกตินะคะ สำหรับ งานบุคคลนะคะก็ขอชี้แจงการได้รับวัคซีนของ ครูและบุคลากรในโรงเรียนนะคะ ครูและบุคลากรในโรงเรียนที่ฉีดวัคซีนแล้วคิดเป็นร้อยละ 87.4 นะคะ บุคลากรที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนคิดเป็นร้อยละ 12.7 นะคะซึ่งในกรณีนี้นะคะเราก็พยายามที่จะให้บุคลากรของเรานะคะได้ฉีดวัคซีนให้เป็นจำนวนมากที่สุดเพื่อรองรับการเปิดภาคเรียนใน ปีการศึกษา 2564 ในภาคเรียนที่ 2 นี้นะคะซึ่งจะเปิดภาคเรียนในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นะคะเราก็มั่นใจว่าครูและบุคลากรของเรานะคะมีความปลอดภัยนะคะจากเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านผู้ปกครองนะคะ ส่งบุตรให้บุตรหลานของท่านนะคะไปฉีดวัคซีนนะคะตามที่โรงเรียน ได้ สำรวจตามแบบสำรวจของงานกิจการนักเรียนนะคะเพื่อเราที่จะได้เปิดเรียนพร้อมกันออนไซต์ 100% นะคะในปีการศึกษาในภาคเรียนที่ 2 นี้นะคะสำหรับเรื่องสุดท้ายนะคะ ในปีการศึกษา 2564 นี้นะคะมีข้าราชการครูและบุคลากรโรงเรียนแก่งคอยที่เกษียณอายุราชการนะคะจำนวน 4 ท่าน ท่านที่ 1 คุณครูทัศนีไตรพิพัฒน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ท่านที่ 2 คุณครูวาสนาเล็กมณี ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ท่านที่ 3 นางสาวพัสวีคิดการ งานพนักงานห้องสมุดระดับ 3 นะคะท่านที่ 4 นายมานะแย้มวาจา ช่างสีระดับ 3 นะคะ บุคลากรทั้ง 4 ท่านนี้ได้ปฏิบัติหน้าที่ ที่โรงเรียนแก่งคอยเป็นระยะเวลายาวนาน จึงขอเรียนเชิญท่านร่วมแสดงมุทิตาจิตออนไลน์ได้ที่เพจ Facebook โรงเรียนแก่งคอยค่ะ กลุ่มบริหารงานบุคคลและงบประมาณมีเรื่องชี้แจงผู้ปกครองเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
และเราก็ได้รับทราบในแนวนโยบายนะครับที่เกี่ยวข้องกับทั้งในเรื่องของเงินเยียวยา 2,000 บาทนะครับแล้วก็เรื่องของค่าบำรุงการศึกษา แล้วก็ในส่วนที่เป็นในเรื่องของอุปกรณ์การเรียน แล้วก็เครื่องแบบของนักเรียนครับ เราก็ได้รับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับจากโรงเรียนแก่งคอยนำโดยท่านผู้อำนวยการดุลชิตมงคลนะครับพร้อมกับคณะผู้บริหารที่วันนี้เราต้องถือว่าวันนี้ได้รับทราบอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ แต่ถ้าหากนะครับเรายังมีข้อคำถามข้อสงสัยจุดใดท่านสามารถที่จะซักถามหรือสอบถามได้ โดยท่านสามารถที่จะสอบถามผ่านคุณครูที่ปรึกษานะครับซึ่งวันนี้หลังจากที่เราพบกับท่านผู้บริหารแล้วนะครับ เราก็จะต้องแยกย้ายนะครับไปพบกับคุณครูที่ปรึกษาซึ่งคุณครูที่ปรึกษาก็จะได้มี สิ่งที่จะนะครับชี้แจงหรือว่าแลกเปลี่ยนกับทางผู้ปกครองในเรื่องของการดูแลนักเรียนในส่วนของที่คุณครูที่ปรึกษารับผิดชอบนะครับและในวันนี้นะครับต้อง ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านครับที่ เสียสละเวลานะครับอันมีค่าของท่านมารับทราบในส่วนของแนวนโยบายต่างๆของทางโรงเรียนแก่งคอยถึงทิศทางในการดำเนินงานของโรงเรียนแก่งคอยด้วยนะครับว่าเราจะดำเนินการและพัฒนาโรงเรียนของเราไปในทิศทางใด และสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ที่โรงเรียนแก่งคอยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ